อิหยังวะพรรคสีส้มนี่ก็เหลือเกินชี้คนอื่นว่าเทาเทาเทาไอ้นั่นเทาไอ้นี่เทาไอ้โน่นเทาปรากฏว่าตำรวจบุกเข้าไปจับผู้สมัครพรรคเขาเอ้าเทาก็อยู่ข้างในนั้นก็มีวันที่จะไปยกให้เขาเนี่ยไม่เคยพูดว่าเขาเทาพอโดนเขาหักหลังมาเท่านั้นนะครับบอกเทาเทาเทาอิหยังวะ พรรคสีส้ม บอกว่าใครจะเป็นนายกจับกับใครไม่จับกับใครต้องพูดให้ชัดเสียวันนี้ ดร.ยศชนันว่าที่นายกพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า มันต้องฟังเสียงประชาชนก่อน เพราะการเลือกตั้งเขาให้ฟังประชาชน ว่าประชาชนจะเลือกแบบไหน ทางโน้นก็บอกว่ามีเราไม่มีเทา ถ้าใครไม่เอาแบบเราแสดงว่าเทาใช่ไหม เราก็บอกว่าไม่ใช่ ใครเทาไม่เทาประชาชนรู้ได้ ประชาชนเขาคิดเป็น เพราะคะแนนเสียงประชาชนมันไม่มีสีเทา คะแนนประชาชนเป็นคะแนนบริสุทธิ์ หรือใครจะลุกขึ้นเถียงผมว่าคะแนนประชาชนมีสีเทาด้วยผมไม่เชื่อ เมื่อคะแนนประชาชนเป็นคะแนนบริสุทธิ์ พรรคเพื่อไทยจึงขอฟังเสียงประชาชนก่อนโดยยืนยันว่า ถ้าเพื่อไทยได้ที่หนึ่ง นโยบายเพื่อไทยต้องเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้นยศชนันวงศ์สวัสดิ์อย่างแน่นอนไม่ยกมือให้คนอื่น